เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า เหตุการณ์แค่ครั้งเดียวเนี่ย มันสามารถแบ่งโลกทั้งใบได้เลยนะ แบ่งนิยามของคำว่าสันติภาพออกเป็นสองฝั่งที่ต่างกันสุดขั้ว เรื่องราวที่เราจะมาดูกันวันนี้คือ การเผชิญหน้ากันของสองแนวคิดที่ว่านี้แหละครับ ในช่วงรุ่งอรุณของปี 2026 เอาละครับ เราย้อนกลับไปที่ตี 2 เป๊ะๆเลยที่กรุงคารากัสประเทศเวเนซุเอลา เป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กำลังหลับใหล แต่ในความเงียบนั้น กลับมีปฏิบัติการทางทหารที่แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อนกำลังจะเริ่มขึ้น และมันก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปเลยล่ะครับ คือต้องบอกก่อนว่าปฏิบัติการเนี้ยมันไม่ได้ปุบปับเกิดขึ้นมานะครับ แต่มันเป็นเหมือนจุดเดือดที่ค่อยๆ สะสมมาหลายเดือนเลย ถ้าเราดูไทม์ไลน์จะเห็นเลยว่ามันมีการวางแผนมาเป็นระบบมากๆ ตั้งแต่เริ่มเคลื่อนกำลังพลในเดือนสิงหาคม มาจนถึงการปิดล้อมทางทะเล แล้วก็มีปฏิบัติการลับของ CIA อีก ทั้งหมดนี้มันคือการปูทางมาสู่คืนแห่งการตัดสินนั่นเอง และแล้วปฏิบัติการที่ชื่อว่า Absolute Resolve ก็เริ่มขึ้นแบบไม่ให้ใครตั้งตัวเลยครับ เครื่องบินรบสหรัฐ100กว่าลำเลยนะ ถล่มเป้าหมายทางทหารเพื่อเปิดทางให้หน่วยรบพิเศษที่เก่งที่สุดอย่าง Delta Force บุกเข้าไปใจกลางอำนาจ ที่ทำเนียบประธานาธิบดีมิราฟลอเรส ภารกิจครั้งนี้มันท้าทายมากนะครับ คือการจับกุมประธานาธิบดีที่ยังอยู่ในตำแหน่ง ด้วยข้อหาที่อ้างว่าเป็นการก่อการร้ายและค้ายาเสพติด แต่เดี๋ยวก่อนครับ เบื้องหลังปฏิบัติการนี้มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นก็ได้นะ เพราะสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันอาจจะเผยให้เห็นแรงจูงใจที่แท้จริง ดูโพสต์นี้สิครับ จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเลยนะ โพสต์บน Truth Social มันเหมือนเป็นการเฉลยเลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายแล้ว แต่มันคือเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการควบคุมประเทศ และที่สำคัญที่สุด น้ำมันมหาศาลของเวเนซุเอลา และก็เป็นอย่างที่คาดครับ ทันทีที่ปฏิบัติการจบลง โลกก็แตกออกเป็นสองเสียงเลย มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบเนี่ยมองดูหนังเรื่องเดียวกัน แต่กลับเห็นกันคนละม้วนไปเลย สำหรับโลกตะวันตก นี่คือปฏิบัติการที่จำเป็นเพื่อปลดปล่อยประเทศ แต่สำหรับประเทศในซีกโลกใต้ นี่มันคือการรุกรานชัดๆ เป็นการละเมิดอธิปไตย และก็เหมือนเห็นเงาของลัทธิล่าอาณานิคมในยุคเก่ากลับมาอีกครั้ง พอเรามาดูปฏิกิริยาของแต่ละประเทศ โอ้โห ภาพมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ สหรัฐแน่นอน หนุนสุดตัว แต่ดูประเทศเพื่อนบ้านในละตินอเมริกาสิครับ ประณามกันหนักเลย ส่วนสหภาพยุโรปก็ท่าทีแบบระมัดระวังหน่อย ในขณะที่จีนกับรัสเซียค้านหัวชนฝาเลย ส่วนอาเซียนบ้านเราก็วางตัวเป็นกลางแล้วก็เรียกร้องให้แก้ปัญหากันอย่างสันติ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมากๆซ้อนอยู่ คือถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนเกิดเรื่องเนี่ย โลกได้มอบรางวัลสันติภาพที่สำคัญมากๆถึง 2 รางวัล กับไข้บุคคล 2 คนที่เป็นตัวแทนของ 2 วิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย รางวัลแรกนะครับ คือรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพอันทรงเกียรติ มอบให้กับคุณมาเรีย คอรินา มาชาโด ผู้นำฝ่ายค้านของเวเนซุเอลานี่เอง ในฐานะที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ส่วนอีกรางวัลหนึ่ง ซึ่งคือรางวัลสันติภาพโลกจากสวีเดน กลับมอบให้กับรัฐบุรุษชาวไทยเรานี่เองครับ ดร.นิยม เวชกามา สำหรับแนวทางสันติภาพที่เน้นการพูดคุยตามหลักพุทธธรรม พอเราเอาสองแนวคิดนี้มาวางเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดนะ จะเห็นเลยว่ามันต่างกันคนละโลกเลยครับ ฝั่งโนเบลเนี่ยเขาเน้นเปลี่ยนที่ระบอบการปกครองเลย วิธีการก็คือต้องใช้แรงกดดัน ต้องแทรกแซง แล้วก็มองศัตรูเป็นปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้งไป แต่อีกฝั่งหนึ่งของดร.นิยม เขาบอกว่าไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนที่จิตสำนึกของคน ต้องใช้การพูดคุย ต้องมีความเมตตา แล้วก็มองว่าศัตรูก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วไอ้แนวคิดแบบแรกเนี่ย มันมีที่มาที่ไปนะครับ มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าบทขยายความของทรัมป์ พูดง่ายๆก็คือเป็นการตีความลัทธิเก่าแก่อย่างมอนโรขึ้นมาใหม่ ให้เข้ากับศตวรรษที่ 21 ซึ่งก็คือการยืนยันว่าอเมริกามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเข้าไปแทรกแซงใครก็ได้ในซีกโลกตะวันตก เพื่อรักษาความเป็นใหญ่ของตัวเองเอาไว้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งล่ะ รากฐานความคิดของดร.นิยม ก็มาจากหลักการสำคัญในพุทธศาสนา นั่นก็คืออหิงสา หรือการไม่ใช้ความรุนแรงนั่นเองครับ คือมีความเชื่อว่า ต่อให้เราใช้ความรุนแรงด้วยเจตนาดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็จะสร้างวงจรความแค้นไม่รู้จบ เหมือนการสร้างเจ้ากรรมนายเวรให้ตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นหัวใจของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถ้ามองจากมุมของสหรัฐเนี่ย ปัญหามันดูง่ายมาก มันเป็นเส้นตรงเลย ตัวการของเรื่องทั้งหมดก็คือคนคนเดียว นิโคลัส มาดูโร ถ้าแค่เอาคนนี้ออกไปได้ ทุกอย่างก็จะจบ แต่ถ้าเป็นโมเดลสันติภาพแบบพุทธเนี่ย เขาจะมองว่า โห ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มันไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่มันเหมือนใยแมงมุมที่ทุกอย่างมันเกี่ยวกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำ หรือความแตกแยกกันเองในประเทศ เพราะฉะนั้นการกำจัดคนคนเดียวออกไป มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย อ่ะ แล้วถ้าไม่ใช้กำลัง ทางออกของแนวทางนี้คืออะไรล่ะ คำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ปฏิญญาสตอกโฮล์มครับ มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวเพื่อสันติภาพเลยนะ ที่บอกเป็นข้อๆเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง ตั้งแต่การปฏิบัติด้วยความรัก การขจัดความรุนแรง การโอบรับความแตกต่าง ไปจนถึงการเสริมพลังให้คนรุ่นใหม่ ซึ่งมันเป็นแนวทางที่อยู่คนละขั้วกับการใช้กำลังเลยครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าเรามองกันแค่ในแง่ของยุทธวิธีทหารล้วนๆเนี่ย ปฏิบัติการ Absolute Resolve ครั้งนี้ ถือว่าสหรัฐประสบความสำเร็จแบบสุดๆ เลยละครับ พวกเขาสามารถทำภารกิจที่ตั้งเป้าไว้ได้สำเร็จ รวดเร็ว แล้วก็เด็ดขาดมากๆ แต่มันก็มีคำถามที่ใหญ่กว่านั้นตามมาทันทีเลยว่า ชัยชนะครั้งนี้มันคุ้มค่าจริงหรอ การกระทำแบบนี้มันไปสร้างความโกรธแค้น ความไม่ไว้ใจไปทั่วโลกหรือเปล่า และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ มันได้สร้างศัตรูในระยะยาวมากกว่าที่กำจัดไปในระยะสั้นใช่หรือไม่ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างเส้นทางที่ใช้กำลังเข้าไปกำจัดสิ่งที่มองว่าเป็นภัยคุกคาม กับอีกเส้นทางหนึ่งที่ใช้ความเข้าใจ เพื่อหาทางแก้ไขความขัดแย้ง ทางไหนกันแน่ที่จะพาเราไปสู่สันติภาพที่มันยั่งยืนอย่างแท้จริงได้